สวัสดีครับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผมมาพบกับผมเช่นเคย เวลานี้ก็ตอนเย็นๆครับผมฝาก สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ก็พามาชมครับผม สายเยียครับผมสายเยีย เหมือนตัวเมียครับผม แต่มีเสียงขันครับผม อายุก็ประมาณสองปีกว่าๆครับผมปีกว่าๆตั้งเปิดครับผม ดูด้านหน้าครับผม สวยครับผม ในตาสีแดงครับผม ด้านหน้าเปิดครับผม ดูด้านหลังครับผม สวยครับผม ด้านหลังนะครับนะสวย หางพัด เสียงขันก็ตัดครับผม เสียงเล็กๆเสียงตัดครับผม ด้านนี้สวยครับผมเนี่ยสวยมากสวยมากสวยมาก สีสวยครับผม ก็สอบถามพูดคุยกันได้ครับผม ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก ห้า สาม ศูนย์ หก แปดครับผม แอดเฟซก็บ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม บ่าวบึงกาฬนอนนาเด้อครับผม ทาง เฟซบุ๊ก ครับผมทาง YouTube ก็บ่าวบึงกาฬนอนนาคนรักไก่ต่อครับผม ก็ฝากติดตามครับผมฝากขอบคุณครับผมที่รับชมเดี๋ยวขออนุญาตถอยห่างแล้วก็มารับชมครับผมเสียงขันครับผม ว้าวนี่แหละครับผมเสียงของเขา เหมือนตัวเมียครับผมเหมือนมาก แต่ว่ามีเสียงขันครับผมได้เปรียบคู่ต่อสู้หน่อย สวยครับผมสวยดูด้านหลังก็สวยครับผมสวยมากครับผม สวยหล่อครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณครับผมที่รับชม โอเคครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ